ใน 1 วันใช้เพชรยังไง เพื่อขึ้นสู่จุดสูงสุดของดาวปลุกพลังและแคนดี้วิเศษ เพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube ของผมมาเป็นเวลานาน คงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าผมเป็นผู้เล่น คุกกี้รันคิงดอม นะครับ สายเติมน้อยที่เน้นการฟาร์มทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ จากในเกม หนึ่งในนั้นก็คือตัวเพชรนะครับที่เป็นเพชรฟรีนะจากพวกกิจกรรมต่างๆเช่น กิจกรรมแจก Kingdom Arena นะครับ แล้วก็โหมดต่างๆที่สามารถเก็บเพชรฟรีได้ ทำให้ปริมาณเพชรฟรีของผมนะครับ เพียงพอที่จะเปิดตัว Epic ในตู้ rate ใหม่นะครับ ได้ทุกตู้นะครับ ในระดับดาวที่ สมเหตุสมผลนะครับ สามารถใช้งานได้ นั่นทำให้ผมพอจะมีเพชรนะครับ ที่เหลือจากการสุ่มกาชา เอามาใช้งานในด้านอื่นๆได้ด้วย และวันนี้นะครับผมจะมาเปิดเผยว่า เพชรนะครับทั้งหมดที่ผมใช้นะครับ ในแต่ละวันใช้ไปกับอะไรบ้างนะครับ เพื่อเป้าหมายสูงสุดก็คือการปั้นดาวปลุกพลังนะครับ กับแคนดี้วิเศษให้ ขึ้นสู่ระดับสูงสุดที่เป็นไปได้นะครับ ก็คือ 5 ดาวปลุกพลังกับแคนดี้วิเศษเลเวล 30 นั่นเอง โดยก่อนอื่นผมขอบอกเล่าก่อนนะครับ เกี่ยวกับ การนำเพชรมาสุ่มกาชานะ สุ่มยังไงให้มันเหลือใช้นะครับในแต่ละรอบ ก็คือผมเคยได้กล่าวไว้แล้วเกี่ยวกับตัวเพชรฟรีนะครับของเกมนี้ต่อรอบ 1 ตู้ Epic เนี่ย ปกติแล้วเราจะเก็บได้จาก โหมดต่างๆนะ อยู่ที่ประมาณ 60,000 70,000 80,000 บางทีก็ถึง 100,000 นะครับ แล้วก็พวกพิมพ์ตัดจากกิจกรรมต่างๆอีกนะครับ ที่เข้ามาค่อนข้างเยอะ จาก 2 ตู้ที่เพิ่งเข้ามานะครับ หลังจากการอัปเดตของ patch ดาวปลุกพลังกับ แคนดี้วิเศษนะครับ ก็คือฟินองเซียกับครีมยูนิคอร์นนะครับ สิ่งที่ผมคิดเป็นอันดับแรกก็คือจริงๆแล้ว 2 ตัวนี้ ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องปั้นดาวปลุกพลังนะครับ จนถึงระดับสูงสุด เนื่องจากตัวฟินองเซียนะครับ กับตัวครีมยูนิคอร์นนะ เป็นสายแท้งกับสาย heal ซึ่งไม่ได้จำเป็นต้องปั้นดาวปลุกพลังให้สูงมากมายนะครับ เพราะว่าค่า status มันไม่ได้มีผลต่อ skill ความรุนแรงแบบเดียวกับสาย damage มากนัก ผมก็เลย เลือกที่จะสุ่มฟินองเซียนะครับ ไว้แค่ 3 ดาวปลุกพลัง ส่วนครีมยูนิคอร์นนะครับ ผมก็ทิ้งไว้ที่ 2 ดาวปลุกพลัง นั่นทำให้ตอนนี้นะครับ ผมยังมีเพชรที่เอาไว้สุ่มได้อีกนะครับ อีกประมาณ 150,000 ซึ่งผมก็จะเก็บเอาไว้สำหรับสุ่มตัวต่อไปนะครับ ผมคาดการณ์ว่าตัวต่อไปน่าจะเป็นตัว damage นะ ซึ่งน่า จะคุ้มค่ากับการสุ่มดาวสูงๆกว่านี้นะครับ และจุดแรกนะครับที่ผมใช้เพชรนะครับในแต่ละวัน เพื่อเก็บตัวเศษดาวปลุกพลังก็คือโหมด master นะครับ ซึ่งอันดับแรกเพื่อนๆต้องเปิดนะครับ episode ที่ 1 ถึง episode ที่ 4 ให้เป็น 100% ทั้งหมดก่อน ซึ่งผมก็ได้ทำตัวคลิปที่แนะนำการเก็บ 3 ดาวนะครับ 100% ทั้ง 4 EP ไว้เรียบร้อยแล้ว ที่ต้องทำ3ดาวทั้งหมดเพราะว่าหลังจากนี้เราจะต้องทำการใช้นาฬิกา ลดเวลานะครับในการเร่งเวลานะครับในการเก็บเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมานั่งเคลียร์ทีละด่านทีละด่านเพื่อเก็บเศษนะค่อนข้างจะเสียเวลามาก ใช้นาฬิกาลดเวลาในด่านที่3ดาวแล้วเพื่อเร่งจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาตรงนี้มากมากเกินไปนะครับ โดยตัวดาวปลุกพลังที่ตัวที่ผมแนะนำนะครับที่ในช่วงนี้นะที่เป็น meta ก็จะมีที่ episode ที่1นะก็คือเอสเปรสโซ่ แล้วก็ทับทิมก็พอใช้ได้นะครับ ใน episode ที่2จะเป็นตัวมันม่วงนะครับ แล้วก็แวมไพร์ ในส่วนของ episode ที่3จะมีฉลามนะครับ และ episode ที่4นะมีตัวที่น่าใช้เยอะที่สุดเลย ก็จะมีในส่วนของ ปุ้มปุ้ยนะครับสำหรับสาย summon น้องแกะสำหรับสาย summon แล้วก็ในน้ำตาลหิมะนี่จะเก็บหรือไม่ก็แล้วแต่นะแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ แล้วก็ตัว A-Care นะครับ สุดท้ายจะเป็นซีรอนอันนี้จะลองปั้นดูก็ได้แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ถูก buff นะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอแคนดี้วิเศษอีก เอาล่ะในส่วนของการใช้เพชรนะครับเกี่ยวกับตัวด่าน master นะเพื่อเก็บตัวเศษดาวปลุกพลังให้เยอะที่สุดในแต่ละวัน ผมจะใช้หลักๆก็จะเป็น เฉพาะด่านที่มีเศษปลุกพลังที่ผมต้องการปั้นแบบเน้นๆนะอย่าง A-Can ช่วงนี้จะเป็น A-Care ก็คือพอเราเคลียร์ไปแล้ว3รอบเนี่ย คุณสามารถใช้เพชร200นะครับ ในการรีรอบอีกเพิ่มอีก2ครั้งได้ แล้วก็ใช้ตัว เยลลี่เนื้อนะครับกับตัวนาฬิกาลดเวลาเคลียร์ไปได้เลย ก็จะได้แบบนี้นะครับซึ่งในการรับเศษดาวปลุกพลังก็จะเป็นการสุ่มทั้งหมดนะ บางที2ครั้งที่เรารีมาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เลยแต่อย่างน้อยๆถ้าเกิดสมมติได้มาสักเศษหนึ่งนะก็ถือว่าคุ้มแล้วดีกว่าไปเปิดกาชานะครับกาชารอบหนึ่ง300เนี่ยยังไม่รู้จะได้ตัวที่เราต้องการหรือเปล่าเลยแต่เก็บแบบนี้มันค่อนข้างจะได้ชัวร์ถึงแม้การสุ่มจะมีโอกาสทั้งได้และไม่ได้ก็ตาม อย่างน้อยใน3รอบปกติกับรีรอบเนี่ยอีก2รอบเนี่ยครับใช้เพชรแค่200เนี่ยก็ทั้งหมดวันละ5รอบแล้วสำหรับ ตัวที่เรากำลังเก็บอยู่นะแต่ว่าผมไม่แนะนำให้รีครั้งที่2นะครับใช้400เพชรค่อนข้างเยอะเกินไป แล้วก็ตัวปกติแล้ว stamina ในแต่ละวันที่มีมาให้อาจจะค่อนข้างพอให้เพื่อนๆสามารถเคลียร์เก็บเศษดาวปลุกพลังประมาณ 4-5 ตัวอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบว่าต้องการจะรีเพิ่มเพื่อ แบบเก็บ ส่วนที่ขาดเพิ่มอีกได้เนี่ยผมแนะนำก็คือจะเป็น ใช้เยลลี่นะครับ รีเยลลี่นะ30อันเนี่ยรอบแรกใช้เพชร90นี่สามารถรีได้นะครับเพื่อเพิ่มเติมอีกนิดนึงถ้าแบบเรายังขาดอยู่นิดหน่อย แต่ว่าในรอบที่ 2 คือ 40 stamina 160 เพชรกับรอบอีกรอบที่ 3 คือ 50 stamina 300 เพชร อันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ อันนี้สำหรับ stamina จะรีหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับ ก็นี่จะเป็นเบื้องต้นเกี่ยวกับการใช้เพชรนะครับ เพื่อรีรอบแล้วก็เก็บตัวเศษนะ ซึ่งเมื่อใช้วิธีดังกล่าวนะครับ ตอนนี้ผมก็สามารถ ตั้งแต่อัปเดต patch ดาวปลุกพลังเข้ามาเนี่ยก็ประมาณ 1 เดือนแล้วนะ ตัวหลักๆที่ผมใช้วิธีการเนี้ย บวกกับมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มี hot time นะครับถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมั้ง4วันที่เป็นวันหยุดยาวนะครับ มันจะเศษคูณ 2 ผมก็ไล่เก็บ ตัวพวกที่แบบ2ดาวปลุกพลังยังไม่ 3 ดาวนะ กับพวกที่ 1 ดาวมา 2 ดาวเนี่ยก็คือไล่เก็บ มา ได้หลายตัวแล้ว ซึ่งตัวหลักๆที่เป็น meta แล้วก็ใช้งานได้ตอนนี้ก็ที่ผม มี 3 ดาวปลุกพลังแล้วนะครับ จะมีเอสเปรสโซ่ แวมไพร์ฉลาม ส่วนบาวนี้ไม่มีหาในด่าน master นะ แต่ว่าผมใช้ตัวกล่อง สุ่มเศษ epic นะครับ ไปทั้ง 4 กล่องกับตัวบาวชูก้าเลย แล้วก็รู้สึกจะสุ่มจากกาชาเพิ่มมาได้อีกตัวหนึ่งมั้ง ฟินองเซียตามที่บอกนะครับ เอาแค่ 3 ดาวพอใช้งานได้แล้ว มันม่วงนะครับ 2 ดาวกำลังจะ 3 ดาวเอแคร์ก็ 2 ดาวใกล้จะ 3 ดาวแล้วนะครับ ตัวปุ้มปุ้ยตอนนี้ 2 ดาวแล้ว ตัวไวเบอรี่นี่ดวงดีนะครับ สุ่มได้ 2 ตัวก็เลยเป็น 2 ดาว แล้วก็น้องแกะนะครับ 2 ดาวแล้วทับทิม 2 ดาวคิมิริคอนสุ่มตั้งไว้ที่ 2 ดาวนะครับพาเฟ่นี่ก็ เผื่อๆนะครับ ก็หาเตรียมเอาไว้ ตอนนี้เป็น 2 ดาวซีรอนก็ อัพ2ดาวได้แล้ว ตัวอื่นที่ติดกาชามาบ้างนะครับ ก็พร้อมจะอัพนะ แต่ว่า ตัวพวกนี้ผมรอตัวแคนดี้วิเศษมาอัพก่อน แล้วค่อย ไปเก็บเศษแบบเฉพาะเจาะจงในด่าน master อีกทีนึง ซึ่งส่วนใหญ่ก็สามารถเก็บเศษในด่าน master ได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอ buff ก่อนค่อยมาว่ากัน อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ควรจะใช้เพชรรีทุกวันของผมนะครับจะเป็นในส่วนของ arena นะครับ ซึ่งสามารถใช้เพชรรีนะครับ ตั๋ว arena ต่อ 8 ตั๋ว 1 ครั้งคือ 160 เพชรนะครับ วันหนึ่ง สามารถรีได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับเขาใช้เพชรต่อวันประมาณ 800 นะครับ ตรงนี้สำคัญยังไงนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นเป็นแค่การไต่ rank ปกตินะสำหรับผมสิ่งสำคัญจริงๆของการ ตีให้มากที่สุดต่อวันนะครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะนะ แต่ว่าชนะก็ดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ในส่วนของ ตัวนี้นะครับ คือเหรียญ arena ซึ่งเหรียญ arena นะครับ สามารถใช้ได้เยอะมากก็คือตัวร้านเหรียญ arena ตัวนี้จะเปลี่ยนรีมันจะรีทุก 3 วันนะครับ ซึ่งมันก็จะมีการ เปลี่ยนมาให้ในส่วนของ เศษของ Ancient นะครับ เศษของ Super Epic แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เลย เพราะว่าใช้ในการปั้นดาวปลุกพลังของระดับ Epic ก็คือมันจะหมุนเวียนมาให้สำหรับ หิน เศษปลุกพลังนะครับ ของระดับ epic ทั้งหมด 4 ตัวนะ ก็คือในแต่ละรอบก็คือจำได้ไม่เหมือนกัน ซึ่งถ้ามันรีมาให้เป็นตัวที่เพื่อนๆกำลังแบบอยากปั้นพอดีอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็สามารถใช้เหรียญ arena ตัวเนี้ยยิ่งมากยิ่งดีนะครับ สามารถแลกมาได้เลยตอนนี้ตัวที่น่าสนใจก็จะเป็น ซีรอน ผมก็แลกไว้เลยใช้ 400 เหรียญนะครับแลกได้ 2 ชิ้น แล้วก็แลกได้ 2 ครั้งนะครับส่วนตัวอื่นก็ไม่ค่อยมีตัวไหนน่าสนใจนะณตอนนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดมันรีมาให้เป็นพวก เอสเปรสโซ่มันม่วงหรือว่าแบบเอแคร์อะไรเงี้ยผมก็จะแลกไว้ แต่ว่าก็จะต้องสต็อกตัว เหรียญ arena ไว้ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือถึงต้องใช้ตัว arena เยอะหน่อยนะครับในการตีแต่ละวันเพื่อเก็บตัวเหรียญ arena นี้ อีกตัวหนึ่งที่ใช้แลกได้ดีนะครับ แล้วก็ผมแลกเป็นประจำเลยก็คือ ตัวชิ้นส่วน แสนส่องประกายนะครับ ซึ่งจะมีมาให้แลกทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ ครั้งละ 100 ใช้ 300 เหรียญนะครับพูดง่ายคือแต่ละรอบ 3 วันเนี่ยต้องใช้เหรียญมากถึง 1,800 นะครับ ตัวนี้เอาไปใช้อัพตัว buff buff รูปปั้นนะครับ เพื่อให้ทีมเราเก่งขึ้นไปอีกนะครับ นอกจากนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆจะ เอาไปแลกอะไรนะครับผง skill ที่ขาดก็ได้ นี่แหละคือความสำคัญของเหรียญ arena นะครับ นอกเหนือไปจากการไต่ rank เพื่อเก็บตัวเพชรแล้วนะครับ และสุดท้ายจะเป็นในส่วนของประกาศจับนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือเอาไว้ใช้ในการหาผง skill ซึ่งก็แนะนำให้เป็นใช้เลเวล 12 นะครับได้สูงสุด และมันก็ยังได้ในส่วนของผลึกน้ำตาลทั้ง 3 สีนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้อัพแคนดี้วิเศษ และให้เพื่อนๆจำกันได้มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ มี hot time นะครับ มาให้ตอนช่วงที่อัปเดตเข้ามาแรก1อาทิตย์ ช่วงนั้นน่ะมันจะคูณให้นะครับสำหรับผลึกน้ำตาล แล้วก็ได้ผง skill เป็นของแถมด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดเป็นช่วงที่เป็น hot time นะครับ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆรีด้วยเพชรนะ ครั้งละ 300 รีได้เพิ่มอีก 3 ครั้ง ก็เก็บตัวผลึกน้ำตาลนะครับ เอาไปอัพแคนดี้วิเศษให้สูงที่สุดนั่นเอง แต่ว่าแนะนำให้ดีเฉพาะวันที่เป็น hot time นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันช่วงสุดสัปดาห์นะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ อย่างอาทิตย์ที่แล้วก็จะเป็นวันหยุดยาวมันก็ให้ทั้งหมด 3 วันนะครับ 3-4 วันนี่แหละจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็จะใช้เพชรรีในส่วนนี้เพิ่มอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเมื่อทำทั้งหมดนั้นแล้วนะครับ ใช้เพชรรีในส่วนต่างๆที่จำเป็นนะ แล้วก็ควรจะรีในช่วงเวลาที่มันคูณนะครับ ถึงจะดีที่สุด ช่วงเวลาอื่นก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ดูความคุ้มค่าเป็นหลัก ก็จะได้
ความโกรธพลุ่งพล่าน
ดาวปลุกพลังนะครับที่ สูง ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ 2 ดาว 3 ดาวนะครับ แล้วก็แคนดี้วิเศษ ก็ตอนนี้ ด้วยวัตถุดิบหลักที่เป็นตัว ผลึกน้ำตาลนะครับ ที่เก็บได้จากประกาศจับเมื่อสักครู่นะ แล้วก็บวกกับวัตถุดิบเฉพาะนี้สามารถสร้างได้เรื่อยๆอยู่แล้วในบ้านนกฮูกนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปก็คือในด่าน master ก็จะได้พวกชิ้นส่วนที่เป็นจิตวิญญาณนะครับ ทั้ง 3 ระดับ common Rare แล้วก็ epic นะครับ เพื่อเอามาใช้ทั้งอัพ ดาวปลุกพลัง แล้วก็อัพตัวแคนดี้วิเศษ ก็ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับ ก็ผมใช้เทคนิคนี้แล้วก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับ ดาวปลุกพลังที่ ตัว meta ที่สามารถหาได้ง่ายๆแบบนี้ โดยไม่ต้องพึ่งการสุ่มกาชามากเกินไปเพื่อนๆสามารถเลือกตัวที่จะปั้นได้เลย บวกกับแคนดี้วิเศษทั้งหมดเนี้ย อันนี้คือใช้เวลาแค่ประมาณเดือนเดียวนะนับตั้งแต่อัปเดตมา แล้วก็ผมคาดว่าประมาณด้วยวิธีการเดียวกันเนี้ยทำต่อไปต่อเนื่องไปเรื่อยๆอีกประมาณเดือนเศษๆก็น่าจะปั้นตัวที่ต้องการได้ถึงสูงสุดแล้วก็คือ 5 ดาวปลุกพลังนะครับ ขาดเศษอีกไม่เยอะ ส่วนแคนดี้วิเศษก็ มีโอกาสจะไปตันที่ 30 นะ แต่ตอนนี้ผมจะหยุดไปที่ 20 ก่อน
สุดยอดไปเลย
อย่างของเอพิโซกับแวมไพร์ก็ยังค้างไว้ที่ 14 นะครับ เดี๋ยวกะว่าปั้นจนถึงแค่ 20 แล้วหยุดไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวว่าจะเริ่มดองของ เพราะต้องดูกันอีกว่าอัปเดตในครั้งต่อไป จะมีแคนดี้วิเศษนะครับ ตัวถัดไปมาให้เราใช้หรือเปล่า อันนี้ก็คือผมคาดการไว้เผื่ออนาคตนะครับ เช่นเดิม ก็สุดท้ายนี้เทคนิคนี้นะครับ เป็นเทคนิคเฉพาะตัวของผมนะ ที่ใช้การบริหารตัวเพชรนะครับ ให้เหลือเพียงพอมาใช้กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ซึ่งเพื่อนๆก็เอาไปปรับใช้กันตามแต่สไตล์ของแต่ละคนได้นะครับ จะทำตามหรือเปล่าก็แล้วแต่ แต่คิดว่าเป็นหนทางในที่สั้นที่สุดแล้วนะ ในการ ขึ้นสู่ระดับสูงสุดนะครับ ของดาวปลุกพลังกับแคนดี้วิเศษ ก็สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ